เฮ้ย นี่มันสไปเดอร์แมน <laughs> อุ้ยอาอุ้ยอุ้ยอาโอ้ยอาโอ้ยอา
BOTUN BUNTO มาจนภัย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลถ้าเขาหวังเขาไปเขาเขาเดินมา
ระยองไประยาแล้วขึ้นลงระยองระยาอยากกินน้ำลำไยน้ำลำไยระยอยระยา
ฟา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 เล่นเลยไหม
ได้เลย
โอเค มาเบฟอู้สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ มันชื่อเกมว่าเกมอะไรเหรอ มันชื่อเกมรถไฟผิดปกตินะจ๊ะเรามาเล่นเกมรถไฟผิดปกติกันเลย อันนี้เป็นต้นดอกซากุระนะคะ แล้วก็มีบ้านคนนะคะ บ้านคนเต็มเลยแล้วก็ท้องฟ้าแบบนี้เลย
แล้วก็อันนี้เป็นต้นซากุระอีกแล้วนะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นเสาไฟนะคะตรงนี้ก็เป็นรถตู้รถ
รถขนน้ำแข็งนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราลองเดินไปตรงนี้เซนี้ก็เป็นดอกซากุระอีกแล้ว อันนี้คืออะไรเนี่ยไอชินมาแล้วอยู่เหรอ
Isin malat gila.
ป้ายก็มีนะคะ โอ้
รถไฟมารถไฟมา
รถไฟมาโอ้มีรถไฟด้วยเหรอ อ๋อ รถไฟผิดปกตินี่นะนี่คือป้ายนะคะ ป้ายคือสวนสาธารณะหรือเปล่า รถไฟ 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 ไฟนะคะ รถไฟเป็นสีเขียวเหลืองนะคะ ทุกคน สวัสดีครับพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มไปไหนอะ เดี๋ยวเราไปสำรวจตรงนี้กันอันนี้ก็จะเป็นรถนะคะทุกคน เป็นรถกระบะ
รถกระบะ
Si Optimus Prime.
รถอะไรนะ
รถตู้เล็ก
รถตู้เล็ก <laughs> เล็กมากเนี่ยเท่าหัวบตัดแล้วเนี่ย ตอนนี้อันนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวไฟแดงตรงนี้ก็จะเป็นทะเลนะคะทุกคน เอ๊ะ อะไรอะคีย์การ์ดอะไรฮะ
การ์ดไว้เข้าสถานีรถไฟลูก
อ๋อ นี่เลยทุกคน อุ้ยวิวสวยมากเลย ทะเลก็โคตรสวยเลยอะสวยมาก อันนี้เป็นท่อระบายนะ เอ๊ะคุณพี่ไปทำอะไรอ่ะคุณพี่ไปทำอะไรอ่ะ อันนี้คือจักรยานของคุณพี่เหรอ
บอกคุณพี่อย่าโดนล้อนะ
คุณพี่อย่าโดนล้อนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันจะกลาย
มันจะเขิน โดนล้อมันจะเขินไง
อ๋อ คุณพี่อย่าไปโดนล้อนะเดี๋ยวมันจะเขินโอเคไหม <laughs> คุณพี่มาซ่อมจักรยานเหรอหรือว่าทำอะไรกำลัง
ไล่หมดนะมั้ง
ไล่มน
<laughs>
ใส่จักรยาน ไล่มน
ภาษาเซโม
เอาซาเซโมเอามาซาเซโมเอามาซาเซโมโอ้โหคุณลุงน่าหิวมาก <laughs> น่าหิวเหมือนป้าเลย
เฮ้ย
<laughs>
คา
ชามใช่
คามาคามากุมะโกโกเมะคามาคามาคุโมเม ขมุขมัว
<laughs> ขโมยขโมยอะไร
ขมุ
<laughs> ขโมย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 ถ้าเกิดผิดปกติให้ไปเข้านี้ถ้าเกิดไม่ผิดปกติให้เข้านี้ไม่ผิดปกตินะจ๊ะ เอ้ย โอ้ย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 เราต้องขึ้นที่สูงใช่ไหมเอากระโดดไม่ได้ด้วย
น้ำท่วม
น้ำท่วมช่วยด้วยน้ำท่วมมาทุกคน
น้ำท่วมไม่ใช่น้ำส้วม
<laughs> น้ำท่วมช่วยด้วยคุณพี่ คุณพี่ช่วยด้วยคุณพี่เดินดังกลางสายน้ำเหรอ
ใครทำน้ำแดงหก
นั่นน่ะสิโอ้โหใครมันทำหกเยอะขนาดนี้ครับเนี่ยนี่มันผิดปกติ ผิดปกติคุณพี่ผิดปกติเอา
ไม่ต้องเล่นให้กลัวอย่างใครเข้า
ไม่ต้องเล่นให้กลัวอย่างใครเขาจงเล่นเอาให้มันฮาเท่านั้นพอ ไปเลย
จัดลำสวยมาก
ขอบคุณค่ะนี่นะคะเป็นบ้านเหมือนเดิมท้องฟ้าเหมือนเดิม <laughs> ลุงไม่เดินมาอ๋อลุงอยู่ตรงนู้น อันนี้ก็เป็นต้นซากุระนี่ก็เป็นต้นซากุระนี่ก็เป็นรถตุ๊กๆบรรทุกถ่านอันนี้เป็นที่กั้นเอ๊ะ ที่กั้น
ถูกแล้ว
ถูกแล้วโอเค
ข้างบนไปดูหรือยังอะ
ข้างบนนี้ก็จะเป็นที่กั้นเหมือนเดิมกั้นเหมือนเดิมมีบ้านคนตุ๊กเต็กตุ๊กเต็กต้นซากุระหยิบกินได้ไหมเนี่ยขโมยกินเลยโบกรถ
บอกรถเลยบอกแล้วบอกแล้ว
โบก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 
จอดพี่จอด
จอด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 พี่จอดจอดจอดไปด้วยไม่จอด
ไปด้วย
คุณพี่ไล่มนต์อีกไหม
เฮ้ย
เอ๊ะ อะ เอ๊ะ เอ๊ะ คุณพี่
โอ้โหจักรยานฉันหายไปไหน
โอ้โห จักรยานที่ไหนไปไหนเนี่ยไอ้ขโมยจักรยานขึ้นไป ตบเลย เฮ้ยพ่อป้า จักรยาน ใครขโมยจักรยานกระบอกของฉันไปเป็นไปได้ไงครับเนี่ย
โดนเอาไปขายเสร็จเหล็กแล้ว
ฮะโอ้โหถ้าลุงจะทำคันขนาดนี้ลุงเอาไปทั้งคันเลยดีกว่าเนาะ <laughs> นี่มันผิดปกติ
ไปแจ้งตำรวจแล้วจักรยานขโมย
<coughs> ตำรวจ191สวัสดีครับตำรวจมีคนขโมยจักรยานของลุงไปแต่ว่ามันเหลือครึ่งซี่กอะครับลุงกำลังร้องไห้อยู่ครับกำลังคุกเข่าแล้วก็กำลังไล่มนต์ให้มันตับกลับมาเหมือนเดิมอยู่ครับ <laughs> มาด่วนๆเลยนะครับโอเคไหมครับโอเคลุงหนูโทรหา191ให้แล้วโอเคนะ ลุงรอเลยเดี๋ยว191มาหนูชอบดูพี่มากเลยค่ะอ๋อพี่มากอ๋อพี่มากที่เป็นแฟนกับนาคใช่ไหมอ๋อ
ใช่
ชอบดูพี่นะพี่มากหมอก็ชอบดูเหมือนกันสนุกมาก ผิดปกติอ๋อนี่ตรงนั้นโอเคเหมือนเดิมเอ๊ะ เอ๊ะ ตุ๊กตาหมีมาจากไหน เอ๊ะ เอามาตุ๊กตาหมีมาจากไหนเฮ้ย นี่มันต้องผิดปกติแน่เลยว่ะเนาะอุ้ย
เออ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยมันเดินแล้ว
เฮ้ยมันเดินแล้วเฮ้ย
เฮ้ย เอ้า
อ้าว ไอ้ตุ๊กตาหมีนี่มันฆ่ามันทำอะไรเอ๊ะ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 ยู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 ใจเย็นยูใจเย็นยูยูใจเย็นยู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 นี่มันยูเป็นตุ๊กตาหมี
เขาจะไปเกี่ยวข้าวลูกนั่นน่ะ
อ๋อเกี่ยวข้าวไม่มีข้าวแถวนี้ไปในนาหนูในนามีนี่มันผิดปกติเข้าไป
เอาต้องไปเอาการ์ดลูก
โอ้โห อูยาอูดาอูดาอูลาอูตังวิ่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 ง คือร่างกายอุ้ยปะเรารีบวิ่งไปก่อนเถอะ
ช่วยกันช่วยคนหน่อย
ช่วยไม่ได้วิ่งช้ามากคุณหมีจุ๊บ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 หมีจุ๊บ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 ไม่ขี้โอ้โอ้โอ้ไปไปไปจุ๊บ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 เว็บเดี๋ยวเรามาเต็บบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บผิดปกติ สิบูด
รถไฟผิดปกติ
ใช่ครับ รถไฟผิดปกติ รถไฟโอเครถไฟแบบนี้เหมือนเดิมเนาะโอเคคุณพี่เหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมนะ
ดูรถหน่อยรถข้างหลังรถ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
มีอะไรหายไป
อะไรอะ
มีอะไรหายไป
อะไรอะ เอ๊ะ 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 ฮะ ฮะ ที่นั่งหายไปไหนคุณพี่แบบนี้ต้องโทรแจ้งรถพยาบาล
ไม่เจ็บตูดแล้ว
นั่งไม่เจ็บตูดหรอพี่ไม่เอาออกทำไม
อ๋อเขานั่งเบาะหลังไม่ไง
อ๋อแล้วเบาะหน้า มันทำอะไร
ไว้จับเอามือจับ
อ๋อมือจับแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวอีกมือนึงก็ทำนี้เดี๋ยวมือก็เลี้ยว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 ก็ขับไปมาพลักอย่าล้มสิโอ้โหฮะมันก็ว่าอยู่อะไรไม่น่าไปมันก็เอ๊ะอยู่ตั้งนาน
ผิดปกติ
ผิดปกติ เอ๊ะเอ๊ะ อะ งางางางงูงูงูงางางงูงางงงูงูอะเขาเรียกว่างู งางางงูงูงู งางงงู งูงูงูเอ๊ะเขาเรียกว่างู นี่มันงูนี่นาเอ๊ะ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 อะเดินผ่านนั่นเลยเหรอ
ดิจิตอลดิจิตอลลงไปดิจิตอล
เดี๋ยววันนี้เจ้าตุ๊ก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 เอ้ยผิดปกตินี่นา เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เล่นในคอมครับชอบเล่นเกมน้ำไม่สุด
เกม Roblox ครับ อุ้ยเราเลยสิบา
อุ้ยเราเลยสิบา
น้ำท่วมน้ำท่วมแล้ว
น้ำไหลจากอะไร
น้ำไหลจากอะ
น้ำไหลจากกระจก
น้ำไหลจากกระจกอ๋อบ้านี่ไงกระจกวิเศษสามารถไปไหนก็ได้โดราเอมอนน่าจะไปที่คลองแล้วก็ไปที่คลองแล้วมันก็ไปแบบนี้ แล้วมันก็น้ำไหลออกมาโอ้ยยังไม่ได้อาบน้ำเลยอาบน้ำ
เอาละ
ไว้ถูสบู่ถูสบู่ไปเสร็จแล้วโอ้ขอบคุณมากโอเคไปแล้ว เดี๋ยวไปทำงานก่อนโอเคไหมเฮ้ยนี่มันเพจปกตินี่นะ สดชื่นไหมคะสดชื่นมากกระบะ รถกระบะซิ่งครับทุกคนรถแต่ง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 ใต้เขียวอยู่โอเค รถคันนี้เหมือนเดิมเลย เอ๊ะตาเฉียงเสียวเอ๊ะเอ๊ะ ฮะ นี่ฮะ ชิงช้าสวรรค์โอ้โหคุณพี่สนุกเลยแหละ อยากเล่นชิงช้าสวรรค์โอ้เข้าใจได้
เลือดตกหัวแล้วมั้ย
น่าจะเอ้ย นี่มันสไปเดอร์แมน นี่ก็ผิดปกติ โอ้โหพี่เอ๊ Baby shark จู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  Baby shark จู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 เต็มเลยเหรอปะใครเลี้ยงฉลามเนี่ย มาแล้วมันต้องมีฉลามอุ้ยตัวโคตรใหญ่ เฮ้ยตัวโคตรใหญ่อะป้าเนี่ยนี่ฉลามนี่ฉลามอุ้ยอุ้ยหัวค้อนก็มีโอ้โหมาเป็นเซตเลย อุ้ยอ่ะอุ้ยอุ้ยอ่ะโอ้ยอ่ะโอเค
ฉลาม
ฉลามอุ้ยวาเรียมฉลามนะครับทุกคน ว้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย ฮะ โดยฉลามกัด
ลูกมายืนจ้องมันนะมันชนมาชนลูกไง
อ๋อ
<laughs> ไม่น่ายืนดูเลย
นั่นน่ะสิเดี๋ยวเจ้า เอ๊ะอะไรวะ เอ๊ะฮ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 ะ ฮะ เขาแต่งโค้ดเพลย์เหรอปะเอ๊ะ เอ๊ะ
มนุษย์
มนุษย์ไฟแดง
ไฟแดง แปลงร่างครับเปล่าแปลงร่างเป็นมนุษย์ไฟแดง
แปลงร่าง มนุษย์ไฟแดง
ได้ถือกำเนิดขึ้นมาแล้ว
ได้ถือกำเนิดขึ้นมาแล้ว
มีรถคู่ใจคือจักรยานไม่มีอาน
โคตรเท่แต่มันผิดปกติ ผิดปกติ ผิดปกติ โอ้ยเป็ดเลย เอาเรื่อง อยากรู้จังเลยว่าฉากจบมันจะเป็นยังไง
เอ้า
อุ้ยอุ้ย ฮะ ประตูวิเศษ
โดราเอมอน
ดูอะไรไอ้บอนตอนประตูวิเศษ
รถไฟจริงๆด้วยมีไฟรถไฟ
อ๋อรถไฟจริงๆด้วยนี่ไฟเติมไฟกันหน่อยจ้าเจ๊โอ้โหไฟไปถึงนู่นเลยปะ ผิดปกติ ผิดปกติ เติมหน่อยจ้าเติมไฟกันหน่อยจ้า เติมไฟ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 กันหน่อยจ้า
ตู้ดูตู้เลย
ตู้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 โอ้ยตู้
โอ้ยอยู่น้ำ
วิ่งหิวน้ำกดน้ำ โอเคขึ้นมาแล้ว อร่อย
อร่อย อร่อย
เฮ้ยขนมขนม อุ้ยอร่อยมาก เพราะว่าจะขึ้นรถเหรอ
อ่า
ขึ้นรถเลยเถอะตัวโดยสาร ขึ้นยังไงอ่ะ เช็ดอุ้ยอ่ะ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 
อ๋อ ขึ้นแล้วอ่ะไป ถูกถูก
ผิดปกติ
ถูกปกติถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ฮะ
ถูกเพราะว่ามันมีพอปลดพอได้ห้าแล้วมันจะให้ปลดใหม่ถูกถูกลูก
ถูกเหรอ
ใช่
เนี่ยนะ
อืม <laughs>
บ้าหลอกเด็กอ่ะ
แล้วลูกถามบ้าทำไมอ่ะ
เอาก็ปกติเพื่อความแน่ใจไง
ไม่ลูกก็เชื่อมั่นใจตัวเองก็กดไปเลย
ปูนนะจ๊ะอาจจะยังนะ เอ๊ะ ฝนตก ฝนตกเหรอคะคุณพี่ตกฝนตกอ่ะแล้วทำไมมันตกตรงนี้ตรงเดียวอ่ะ อ่ะผิดปกติ ทำไมตกตรงนี้ตรงเดียวตรงอื่นไม่ตกอ่ะนี่มันผิดปกติลงฟ้าผ่านะคะคุณพี่
โดเรมอนตอน
โดเรมอนตอน
ฝนอยู่บนหัว
ฝนอยู่บนหัว
พอเราผ่านห้าครบห้าอันแล้ว
สงสัยเขายังไม่ เอ้ย เอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยเราต้องรีบเดินเลยนะเนี่ยเราห้ามย้อนกลับนะเนี่ยน้องดูดีๆโอเคเราต้องรีบเดินไปนะไปนะครับ แล้วหนูเดินไปยังไงเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้แหละไม่ใช่เนี่ยเดินผ่านเดินรูนี่
ฮะแบบนี้เหรอ
เนี่ยเดินทางนี้ทางดักทาง
อ๋อแบบนี้นี่เอง นี่ <laughs> มันผิดปกติครับเนี่ย คุณพี่เดินไม่ได้คุณพี่ต้องอยู่ตรงนั้นค่ะ ฮ่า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  ไปแล้วนะคะอยู่ขี่จักรยานคู่ใจของพี่ไปดีกว่าลองไปดูทางนู้นสิ ทางนู้นเดินไม่ได้ไหมนะเอ้ยเดินไม่ได้เดินได้นั่นนะเดินได้
อ๋อ เนี่ย
อ๋อ
ซ้าย
ซ้าย
เออ
เออ สองสี่สอง
ผิดปกติ
Roblox เหรอคะ ผิดปกติ อ๋อเหล็กมากเลยอะเอ๊ะ
รถไฟมันยาวจังอะ
น่าสิ โอ้โห กะจะไม่ให้ BOTUN เดินไปเลย
เมื่อกี้รถไฟ
มันคือรถไฟ โอเคผิดปกติแหละแต่ว่าผิดปกติแน่โอ้ยยาวมากผิดปกติผิดปกติ หมี มี มีเบเบ มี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  มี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  โอ้ย ขวาซ้ายก็มาโอ้ย จูบไปเลยว้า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 ขี้กัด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 โอ้ my god โอ้ my god
โอ้ยรถมันยาว
โอ้ย อือแบบปะ
หลุดจุกจุกจุกฝั่งนู้นก่อนจุกไป
อือ
จุกจุกจุก
เยอะมากวะเปิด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 เอออุ้ยเต็มเลย อุ้ย แล้วมันไปทางไหนได้บ้างล่ะวะ ไม่ไปไม่ได้แล้วไปไม่ได้แล้วอ้าว
ไม่ใช่ไปไม่ได้หรอกลูกกลัวเกินเหตุอะไป
มันไม่ได้ก็เห็นมัน
มันไม่ได้ก็ว่าก็เห็นมัน
ไม่ได้จานไม่น่าใช่แล้วนะจานอุ้ยจานขนาดนี้ก็เห็นแล้วจานไม่ใช่ยุงแล้วแหละโอ้ไม่น่าใช่แล้ว ไม่น่าใช่แล้วไม่น่าใช่แล้วอย่าไปเล่นกับเขา รู้มันไม่โอ้ยเลยที่มา
เฮ้ย
เฮ้ยใกล้มากบ้าป้าหลบแบบนี้
เฮ้ย
หลบแบบดิจิตอล
ไปไปลูก
เอ้ย อ้าวอ้าว
มันโดนไปทางไหนก็โดนนะลูก
ใช่ มันโดนอยู่ดีอ่ะอย่าดูเล็กอ่ะมาจังหวะนี้นะครับไม่มี ใครก็ไม่รู้เอารถมาจอดเรามาดู GDX กระดิกกระแดกกันนะครับโต้ อุ้ยอุ้ยได้ได้ได้
What da da da?
โดนรถทับ โดนรถกระดิ่งทับรถกิ้งทับนะคะทุกคน
ไปไปไปโอเคเดี๋ยวเขามาเล่นเกมนี้ใหม่พรุ่งนี้ทุกคน
ไป ใช่ค่ะทุกคน โดนรถกิ้งอ่ะกิ้งทับทำไมอ่ะ